พาเพื่อนๆออกมาข้างนอกนะคะ หิมะก็เริ่มละลายไปเยอะแล้วนะคะเพื่อน ยังมี อุ้ย <laughs> ฉันเล่น น้ำนะคะก็ นองเต็มพื้นเลยก็คือ ดินเนี่ยนะคะมันยังไม่สามารถที่จะนะคะทำให้น้ำซึมผ่านดินได้แล้วเพราะว่ามันยังแข็งนะคะเพื่อนพื้นดินเนี่ย หิมะนะคะกองเนี้ย กองใหญ่ <laughs> โรงเรือนเล็กมายาก็ปลอดภัยนะคะจาก ที่ว่าหิมะทุ่มท่วมนะคะมันก็ ไม่ได้พังลงมานะคะเพื่อนเพราะมีเพื่อนๆสงสัยกันนะเวลามีหิมะอยู่ข้างบนเนี่ยมันนะคะไอ้ผ้า หาผ้ายางที่เราคลุมโรงเรือนเนี่ยมันไม่พังลงมาแล้วมันไม่ขาดนะก็คือมันทำมาแบบว่า นะคะค่อนข้างที่จะทนนะเพื่อน <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นแปลงผักด้านนอกนะคะเพื่อน ก็หิมะก็ยังเยอะอยู่เลย ทางเทศบาลนะคะช่วงราวๆเดือนมีนานะคะต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย ทางเทศบาลเขาก็นะคะ นำรถแมคโครนะ มา ทำการนะคะ ขุดลอกนะคะหิมะ เพราะว่า ตรงเนี้ยค่ะที่เพื่อนๆเห็นที่กระจกลงไปเนี่ย มันเป็นท่อระบายน้ำนะคะลงสู่แม่น้ำนะคะเพื่อนเพราะว่าตรงเนี้ย น้ำจาก ฝั่งนู้นนะคะ จากไร่ต่างๆเนี่ยมันจะไหลลงมาตรงนี้หมดเลยตรงเนี้ยค่ะมันจะไหลลงมาตรงนี้หมดเลย ถ้าเกิดเขาไม่ขุดเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้บ้านนะคะ ให้บ้านที่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะคะเพราะว่า บ้านใครที่ไม่มีชั้นใต้ดินโอเคแต่ของบ้านใครที่มีชั้นใต้ดินเนี่ยน้ำจะท่วมนะถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้ติดตั้งนะคะ ปั๊มใต้ดินนะ เพื่อนๆเห็นน้ำไหมคะ อันนี้นะคะสามีมายาแกเจาะนะคะเจาะรูเพราะว่าน้ำมันท่วมโรงเรือนค่ะเพื่อน ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่เราต้องมาเจาะน้ำแบบนี้เพราะปกติเนี่ยมันไม่เคยท่วมนะคะท่วมโรงเรือนชนิดแบบว่าเยอะอะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ บรรยากาศในโรงเรียน เป็นไงคะ <laughs> น้ำท่วม นี่ก็ลดลงไปเยอะนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เรียกว่าท่วมเยอะเลย ตอนนี้ก็น้ำยุบลงไปบ้างแล้ว ก็ปล่อยนะคะ ให้น้ำมันออกผ่านรูไปเป็นชั่วโมง เพื่อนๆเห็นน้ำไหมคะเนี่ย น้ำสูงนะ ประมาณ 10 เซนนะเพื่อน ในโรงเรือนเนี่ย สูงอยู่ 10 เซนนะคะ ทุกจุดเลยตรงนี้ <laughs> สภาพโรงเรียนนะก็เหมือนโรงเรือนร้างอะค่ะเพื่อน เพราะว่า <laughs> เวลาหน้าหนาวนะคะ เข้าเราก็ทำการแบบว่าอะไรที่ขนใส่ในโรงเรียนได้เราก็เก็บใส่มาในนี้เลย น้ำก็เริ่มแห้งหมดเลยฝั่งนี้นะ เพราะว่ามันไหลไปฝั่งนู้นหมดนะเพื่อน โรงเรียน <laughs> ดูสภาพหลังคาโรงเรียนนะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นจุดๆเนี่ยก็คือมันโดนลูกเห็บแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนผ้ายางเราก็ใช้แค่เป็นแผ่นซ่อมพลาสติกนะคะ พลาสติกโรงเรือนมาแปะ ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ทำการ <laughs> ขุดเปิดนะคะเพื่อน เพื่อนๆจะเห็นร่องนะ ให้น้ำมันไหลนะคะเพื่อน น้ำมันก็จะไหลลงไปนะคะเพื่อน ไหลลงไปด้านหลัง เพราะตรงเนี้ยน้ำจะเยอะเลย มันไหลไปไหนไม่ได้ ตรงนี้เป็นวุ้นเลย เหมือนวุ้นน้ำแข็งเลย <laughs> หญ้านะคะ หญ้าก็จะตาย มันโดนน้ำท่วม กองนี้นะคะเพื่อนมันจะละลายช้ามากเลย เพราะมันสูงนะคะเพื่อน มันสูง สูงแบบว่า 3 เมตรกว่าค่ะเพื่อน <laughs> มันก็เลยนะละลายช้า แปลงดอกไม้มายานี่ก็จะโดนแบบว่าหิมะกองนี้อะถมทับหมดเลย ตรงนี้นะหิมะก็ยังเยอะนะคะเพื่อน ก็จากที่ว่าสูงนะคะ 2 เมตรนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ยุบลงมาครึ่งหนึ่งละ มากกว่าครึ่งแล้วค่ะเพื่อนตอนนี้ เพราะว่ารั้วนะคะรั้วตรงเนี้ยมันสูง2 เมตรนะคะเพื่อน กองหิมะหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็ ยุบลงมานะคะ ครึ่งหนึ่งละเพราะมันสูงนะเพื่อนสูงแบบว่า สูงมากค่ะ <laughs> เอาง่ายๆเลยสูงประมาณแบบเกือบ4 เมตรอะค่ะเพื่อนตรงเนี้ยกองเนี้ย สูงพอสมควร ตอนนี้ก็ยุบลงมาเยอะเลย
Okay. Maybe I will ask somebody at work to order that for me. Mathieu, maybe you can order. My Mac bread thing.